อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่ก็ยายทวดกับยายหนูสองคน
อืมอืม
นะนายแอร์
อืมอ่านั่นน่ะดิ้นดิ้นดิ้น
นายแอร์ว่าไงนะ อยู่แต่คนแก่ๆนะ
อืม
อยู่แต่คนแก่ๆ
มองใหญ่เลยใครทำอะไร
ยายสับอะไรยายสับหมูสับตับ
อืมอะไรลูกอะไรฮะเอ้ยโชว์เหรอคะโชว์ท่าเหรอคะอืม
เดี๋ยวนี้ได้หลายอย่างนะ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
บอก
อืม
บอกยายแตนอย่า อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่นให้หลานได้ยินนะเด็กกำลังจำ
อืมอืมยิ้ม
ไปพอหนู
ยิ้มเหรอ
ยายแตนว่าทำไมไม่รู้เรื่องนะเช็ดตาบอกให้หลับตาเขาก็หลับตา
ครับอืม
บอกให้อาปากก็อา
อายไม่ต้องหันดูพ่อที่ลูก อืมไม่ต้องหันดูพ่อเคี้ยว
เออไก่ที่ต้มไว้อะ อืม เดี๋ยวก็สับชิ้นเล็กทอดเอาไปกินกรุงเทพไม่ได้โต
ก็จะกินบ่ะ
ฮะ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเหลือเอาไปก็เอาเอาไปด้วยครับแม่ถ้าไม่เหลือก็หมดแล้วก็หมดแล้วที่นี่ก็ได้
ได้
กินลูกกิน
ไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่ก็ยังมีอีกรอบ
อืม
ยิ้มกินเลยไม่ต้องยิ้มกินเลยค่ะ
เห็นพ่อถ่าย
กินข้าวก่อนลูก
ยิ้มอืมเห็นพ่อถ่ายหนูยิ้มเหรอลูกอืมอืมเคี้ยวลูก <laughs> ยิ้มเหรอลูกอืมอาจังจังลังอาจังอาจังจัง
อัดเทปอยู่นะ
อืมจะหันไปดูพ่อ
เอากินกิน
อืมจะหันไปดูพ่อ
กินเยอะ
หันไปดูพ่อเหรอคะอืม
เดี๋ยวจะโทรไปหาซื้อมาเท่าไหร่แล้วแต่
หมดแล้วเหรออาจังจังลังลังอาจังจังลังจังจังอายกินเข้าไปลูก เล่นน่ะต้องเปลี่ยนคนป้อนต้องแย่งยายแตนมาป้อนนะอะให้ยายแตนมาป้อนไหมทำเป็นนิ่งเหมือนรู้เรื่องงำงำ งำงำงำพอปอนไหมพอปอนไหมหืมหืมไปพอปอนไหมลูก
เอาไหมลองดูไหม
เดี๋ยว
แต่เขาว่าน่าจะหกกว่าเดิม เขาทำให้เราอะ
อะจังจังงงเดี๋ยวนะอะจังจังงงงจ้าเอ๋จ้าเอ๋อาปากอืมกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะเอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ข้าวมาอีกแล้ว
อันดังตังเป็นค่ะโอ้ยไอ้เหรอไอ้เหรอ
โอ้ ย งับเสร็จแล้วก็สะบัดไว้ลูกเลยดีไว้
อืมเดี๋ยวให้ใช้ทีเดียวตรงนั้นเท่าหืม
กินไหมอร่อยไหมมันอร่อยไหม
อ่ามาจองจองจุ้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 ง
มันทำตาเหลเนอะมันมองจานข้าวแล้วมันแล้วมันตาเขาหากันอย่างนี้เว้ยของขวัญเนี่ย
เลย อ้ายไม่เอาลูกไม่แลบลิ้นทำไม
มันมองช้อนแล้วมันตาเหลเข้าหากันเนี่ยตลกไทยเลยอ่ะ
ตลกอะลูกอะหืมหนูเป็นคนตลกอะหนูอ่ะแล้วเอามือเข้าไปทำไมเนี่ยเอามือทำไมอ่ะ
อืมน้องเล่นตลกอ่ะน้องมาแล้วค่ะ
หืม
ข้าวสวยข้าวสวยมาแล้ว
กิน อันยังแมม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 ลูก
ข้าวมาแล้วอ่ะแม่ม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 
อ่ะแมมแมมแมม อ่าแมม
แม่มไม่ไม่แม่มเลย
แล้วทำไมแมมมืออะลูก
แม่มมือลูกเอ้ยเอามาเฮ้ยข้าวเว้ยเฮ้ย
อ่ะแมมแมมแมมอ่ะทำไมไม่สนใจด้วย
น้องขวัญข้าวมาแล้วลูก
อ่ะแมมแมมแมมเออเอาเอาเอออืมเอากลืนเข้าไปกลืนอ่ะกลืนกลืนกลืนเอ๊ะขำอะไรอ่ะเนี่ย
อืมมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ
ขำอะไรขำอะไร
อืมมีความสุขเหรอกินข้าวนะ เอ้ยหาวหรือหาวหรืออ้าปากวะเนี่ย
หาวหรืออ้าปากรอลูก
เอามีตับด้วยเว้ยเฮ้ยเขานี่มีตับเว้ย
อ่ะเดี๋ยวที่มันจะบ้วนนะ
น้องขามาแล้วค่ะ
อ่ะแมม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 อ่ะแมมแมมแมมเอาออกเออเอาแมมแมมเออกินกลืนเข้าไปเอาแล้วเอามือ
มันมองชอบตลก
หนูกินมือด้วยเหรอลูกอืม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 
อืมน้องก็เล่นตลกได้นะทำตาเหลได้เหรอลูก
ดูใครวะ
ดูดนิ้วซะอีกโธ่
อืม
ของขวัญ
มือเปื้อนเหรอลงไปอืมอืม
อ่ะไม่ดูไม่กิน เออไปเหมือนวันแรกๆที่มันกินได้นะมันกินใหญ่เลยนะ
อืม
เอ้าข้าวมาแล้วอ่ะข้าวมาแล้ว
แมมแมมแมม
อ่ะอ่ะข้าวมาแล้วเว้ยเอ้ยเอาข้าวมาแล้ว
แมมแมม แมมแมม
กินข้าวกันดีกว่า
อ่ะแมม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 เอ้ย้
เอ ยต้องอย่างนี้สิกินข้าว
ดูพัดลม
น้องไม่เลียพื้นลูกไม่เลียไม่เลียพื้นพื้นโต๊ะลูก
เรามันกินเหรอ
เออไปเลียไปกินพื้นโต๊ะอ่ะ
ไม่กินลูกไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยค่ะ
เราจะจับช้อนเองด้วยว้านักเลงจริงๆ
อืม
กินก็ไม่กินจะจับช้อนเองอีก
อืมเอาไข่
ลูกเจแอม
อ่ะแมมแมมแมมรอรอรออ่ะแมมแมมอ่ะแมมแมมแมมอืมอืม
เยี่ยม ปิดกล้องแป๊บ
อืมไอ้เหรอมองพ่อ
น้องค่ะ
จ้าไม่เล่นแล้วมองพ่ออะไรอะไรอะอะไรกันอะไรกันเอ๊ะอะไรอะไอ้กูไอ้กูไอ้อะอะอะให้ให้ให้ไอ้หนูไอ้หนูขอ ขอได้ไหมไอ้หนูไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้จะเอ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 ไอ้โยไอ้เยอะจะเอไอ้เจ๋จ๋าลูก.